ครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงนินจานะครับวันนี้ วันนี้ลุงนินจาก็มีเรื่องมาแบ่งปันนะครับอ่าก็ อ่ามาแชร์กันครับอ่าปัญหาทุกคนของคนดักกุ้งน่าจะมีเหมือนกันนะครับ ว่าเมื่อใช้มุ้งดักกุ้งไปแล้ว หัวมันหักไม่ล็อกนะครับ ทำยังไงก็ไม่ล็อกนะครับ ดี ลุงนินจาก็ จะมา แนะนำและบอกวิธีการที่จะสามารถทำให้ที่ดักกุ้งของเราใช้งานได้ได้ชั่วคราวนะครับ ก็ตอนนี้ลุงนินจาหาซื้ออะไรไม่ได้ลุงนินจาก็เลยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ ก็มีแค่ตัวชุดที่ดักกุ้ง มีกาว แล้วก็มีไขควงเล็กนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงครับ เราก็ดึงเชือกขึ้นมาครับ เราก็มัดปม มัดปมประมาณสองปมนะครับ ถ้าปมโตกว่านี้มันจะเข้ายากครับ ดึงปมให้แน่นนะครับ ก็ ดันปมเข้าไปใส่ในร่องนะครับ ปมเชือกครับ เมื่อเราดันปมเชือกเข้าไปอยู่ในร่องแล้วครับ เราก็ดูว่ากระเดื่อง เด้งปกติแล้วครับ ใช้กาวตาช้างหยอดที่เชือกเลยครับ ครับรอจนกาวแห้งนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ เมื่อกาวแห้งแล้วนะครับเราก็ ลองมาเทสกันดูนะครับ ครับ กลับมาล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดเลยครับ แล้วเราก็เอากาวตาช้างนะครับ หยอดอีกหนึ่งทีครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมาเทสกันครับลองหลายครั้ง ครับเรียบร้อยถือเป็นการเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะใช้ได้แล้วครับ ง่ายๆสไตล์ลุงนินจานะครับ ประหยัดรวดเร็ว ครับผม คอยติดตามกันคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ